สวัสดีครับพ่อตาค่ำครับ
เออหวัดดีหวัดดี
นั่นเปลี่ยนไดได้หลายปานไหนคือมาถือค่าถือแน่แต่สองหกนะแม่
มันบ่ได้
ฮะ
บ่ได้ตีเลขสองตัวเนาะ
ห้วยเฮ็ดจังไหนซื้อแต่สามตัวสองตัวบ่ซื้อน่ะ
บ่
บุ้ย
มันนานมีมันนานมี
โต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  โอ้ยเนาะสองตัวก็บ่ตัดเนาะเลขให้มาคักๆแหม่ป้าดมาคักแน่แต่ปูขาวก็ได้เนาะ
มันนานรวย
มาคักแน่แต่เลขแล้วเขาของที่ดูแม่นบ่
โอ้ยว่างวดถึงสองงวดกับเขา
โอ้ย่างหลายบางวดสองงวดเท่านั้นเขาโป๊ะคือเก่า
เออ เขาคือเก่านะ
ปาดติโท อืม โดยส่วนมากเราไปให้ยามใดจังใดบัดนี้เฮาเฮ็ดจังใดเฮาค่อยสิได้แต่เนิ่นๆฟ้าวไปซื้อไปหยังจังซี้
บ่ได้
ถ้าบ่ถึงเวลาบ่ให้
มันต้องมือสิบห้าไปจังซั่น
อืม โอ้มื้อมื้อวันพระเท่านั้น
วันพระเลยก็ไปหาเราเออ
บ่ มื้อใดสิพระอีกก็อยากไปหาเราเดะนี่อยากเว้ากับเราอยู่เดะ
อ้อยก็พูดแล้วก็มือสิบห้าพูดแล้วเนาะ
นี่มื้อนี้มันสิบหยังแล้วเดี๋ยวนี้
มื้อนี้
สิบเจ็ด
มื้ออื่นแปดค่ำบ่
สิบห้าดับกะยาสิบห้าขึ้นกะยาบ่ โอ้
ไปถึงยาม
คำว่าสิบห้าดับสิบห้าขึ้นก็คือข้างขึ้นข้างแรมเด้อพี่น้อง
ลืมข้าวท่านสิย่างไปมันสิเข้ากล้อง
อืม สิบห้า สิบห้า มื้อนี้มันจักค่ำแล้วนี่ฮะ
เจ็ดคำบ่จ้า
มื้ออื่นแปดมื้อนี้เจ็ด
มื้อนี้เจ็ดค่ำบ่เ
มื้อนี้
อืม
จ็ดค่ำ
เจ็ดคำ
มื้ออื่นวันศีล
อืม
ศีลน้อยอยู่
สุเที่ย สุเที่ยไผพาไปบัด
เอ้าก็
น่าใช่
น้องหมู่น้องแล้วก็บักไส้แหน่
เพิ่นพาเพิ่นพาไปยามใดบัดนี้
ไปยามมื้อเช้านี่ล่ะ
เฮ็ดใดสิได้ไปนำจักโมงจักโมงจักยาม
ก็แล้วแต่เขาสิออกมา
โอ
เพิ่นได้สำนักอันนั้นเพิ่นใหม่แล้วดีดี
้ อืมเอาบัดนี้สิบห้านี่มันตรงกับมื้อใดไอ้ปีอันเดือนนี้น่ะ
บ่รู้จักเลยไล่ไปเบิ่งเพียง
เดี๋ยวนี้มื้อนี้แปดบ่
เออ
วันศีลบ่นี่
อืม
ว้ายสำพ่อแม่นข่อยมา
มื้ออื่น
โอ้ยบ่แม่นวันศีลมื้อนี้บ่แม่นอื่น
ทายเจ้าล่ะแม่ฮะ บ่
มื้ออื่นมื้ออื่น
บ่
มื้ออื่นแปดค่ำ
โอ้มื้อนี้เจ็ดค่ำเนาะ
แปด
แปดอืม
เก้าเสาร์ สิบอาทิตย์สิบเอ็ดจันทร์สิบสองอังคารสิบสามพุธสิบสี่พฤหัสสิบห้าศุกร์หน้า
ศุกร์หน้า
อืม
สิบห้าศุกร์ศุกร์หน้าเดี๋ยวสิทิมเบอร์โทรไว้โทรบอกนะมันสิได้มาทันนะเดี๋ยวสิ
เนี่ย
นั่นบัดนี้กลับมาสวยปานใดบัดนี้กลับมา
ก็บ่สวย
เราเว้าดีเด้เดี๋ยวสิได้ไปทายเราเว้านะ
คันไปกับบักไส้นี่ก็บักสี่โมงพุ่นเดียว
โอ้ยไปสวยปานนั้น
เว้าพื้นเว้าพื้นอันนั้น
สี่โมงแลงบ่อยู่เว้าอยู่นี่
เศร้าเศร้า
โอ้เช้าติ
ไปบ่ไปเช้านี่ยามมื้อเช้านี่แล้วแต่เขาจะออกมาหานะ
อื มอืมอืมอืม
ยามกันบ่กันแขกบ่มีก็เอากันอยู่หั่นแหล้ว
โอ้ยคุยกันกับเราน่ะ
เออจนสี่โมงพุ่นแล้ว
โอ้ เนาะ เดี๋ยวนั่งจังบาดคนส่งสิปวดขาแล้ว อืม แต่เก่าเคยฝันตองวดฝันบ่บัดนี้ก่อนมื้อเลขสิออกวันหนึงนี่ฝันบ่ก่อนเลขสิออกนี่ฝันอีหยังบ่ว่าเลขมันสิถูกมี
วันว่าได้กินข้าว
โอ้ฝันว่าได้กินข้าว
สิไปบ้านแดงพุ่นน่ะ
คือบ่เว้าสู่ฟังในข่อยมาทายมื้อใดคือมื้อนั้นฮะ
เอ้า ก็ มันก็ยามมื้อคืนนั่นดิมื้อแรกสิออก
โอ้ยก็บ่แวะไปเฮือนไปบอกเลยเนาะ
เอ้าบ่ได้ไป
เมื่อวาน
บ่ได้ไปไสอันนี้
อืมแม่นแล้วดิฝันแล้วดิเดี๋ยวนี้ใส่คักๆเด้อก็บ่ว่าเนาะ
บัดนี้ ฝันว่ากินข้าวกินอยู่กลางทางมันแดง
ไปกินอยู่กลางทาง
เออทางเส้นเก่า
โอ้ทางเส้นเก่า
เออบัดเขาอันอ้อมหนูนี่แหละมากินแล้วสั่งไปซดน้ำมันเขาบ่กินดอกตอนซดแต่น้ำเขา
อื ม
มันกินรสคือตอนมัน
โอ้คันฝันว่าได้กินข้าวเนี่ยมันแม่นอีหลีเดะเลขเนาะ
ห่วยมันบ่ถือกะตอนไม่ได้กินเขา
เนี่ยมันถูกอยู่นั่นเด้เลขแหม
เอาก็ถือกอยู่
โอ้ยแต่แม่หนู
ตามฝัน
มัน
ฝันนี่
อืม
มันเข้าเลยเดะนี่เลขนี่คันฝันว่าได้กินข้าวมันเข้าแล้วเลขเลขหางเดียวหนึ่งแม่นบ่
อืม
เออ
เลขหางเดียวหนึ่งแหมอดพอเลขหลายหางแหน่
นั่นละ
เราให้เบิ่งก่อนก็สิว่า
ข้อยว่าตาคำถูกบักอย่างใหญ่แล้วติ
โอ้ยบ่ล่ะ
ถูกเลขว่าซั่นดอกจังว่าฟ้าวมานี่ตัว
ก็ถือว่าโอ้บักพันนี่คักเนาะ
เออ
โจทย์ว่าสิไปก็ได้จ้ะ
<laughs>
แล้วเลขรับหางเดียวก็ยังเข้าเนาะ
อา
ไปไปมากบ่มีผู้ใดจักคน
เลขรับหาง
อืม
คนสุดท้าย
เดียวสายสอง
มันงวดแรกงวดแรกมันเป็นจั่งซี้ล่ะคันงวดแรกผู้ใดก็เพิ่นก็ระมัดระวังอยู่เดะเนาะ
อืม เออ
แต่มันได้ยินซอแซมาฟังซะก่อนเดะบ่แม่นว่าสิหมุมใส่โลดเดะแม่นบ่ซั้น
โอ้ยก็แม่นแหละ
งวดที่มานี่ล่ะเอ้างวดที่มานี่วางว่ากันโลดวันต่อไปว่ามันสิเป็นจั่งใด
จักมันสิเข้าบ่เข้าหัวมันคือสาแล้วล่ะ
อืมเดี๋ยวเบิ่งว่ามันจั่งใดเอาใส่เบิ่งเอา ดี เอ็น เอ เก่ามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นสิว่าเราคันเลขออกแล้วพากันเข้าสู่สำนักแท้ดอกเพิ่นสิว่า
นี่ อืม เพิ่นยังว่าอยู่
อืม
ต้องเอาโซ่ก่อน
อืม
อืมผู้ผู้บ่เบิ่งคลิปจบน่ะบ่รู้จัก
ว่ามันกลายไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ว่ามันหลายอีหลีเด้ปู่
โอ้ย
อืม
อืมอ่าเดี๋ยวรอสักครู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอา ดี เอ็น เอ เก่าให้เบิ่งอืมบ่แม่นเข้าเล่นๆ
รับน้องบัวบานผู้ละอันเนาะ
อืม
อ่านี่ไงปูขา
นี่เป็นจั่งใดนี่สิว่าจั่งใดจั่งซี้บ่ถูกสิเฮ็ดจั่งใดเลขเอ้าถือถือแหน่ตานี่นั่น
เลข
เอา
เป็นสามคู่นึงที
ยกเอาโชว์ขึ้นเบิ่งดูเออเลขส่ำนี้บ่ถูกสิไปเฮ็ดหยังอยู่ถือถือตรงๆแหน่เออ
จับสองมือ
เออนั่นล่ะนี่เห็นบ่โอ้ข้อยว่าเจ้าได้ค่ายาสูบแล้วเด้อว่าซั่นดอก
ว้ายบ่ทันน่ะห้องไปโวยเย็นเดี๋ยวโทรมาหมู่บ้าน
อื มอุกอั่งเด้
เพิ่นก็โทรมาเอาสร้างมันว่าซั่นเอาไม่ลูกว่าซั่น
แม่นแม่นผมมาสัมภาษณ์มื้อใดล่ะหึ
ก็เจ้าจักมื้อใดล่ะ
ก่อนก่อนเลขออกสองมือ
ก่อนเลขออก
แม่นบ่
ก่อนก่อนก่อนรับน้องบัวบานสายสอง
สองมื้อ บ่ป๊าดเป็นตาถูกแท้เดะ เอฟ ซี ก็เป็นตาได้แท้เดะแต่ว่าก็ความหมายงวดแรกเพิ่นยังบ่ทันสิเชื่อใจคือว่าล่ะเนาะ
แม่น งวดนี้ละงวดนี้ละ
อืมเอางวดนี้ก็ว่ากันไปเอามาบาดนี้อืมบาดนี้เว้าพื้นฝันต่องวดฝันอิหยังบ่เมื่อคืนฝันบ่
มันขึ้นนี่ฝันหยังเนาะ
ลองคิดเบิ่งดูแต่เก่าต่องวดนี่มันเป็นเลขเป็นเบอร์อืม
โอ้ยว่าจังไดบุ
อืมคิดเบิ่งดูสิคิดพ้ออยู่เดะมาคุมให้ฝันคักๆเดะเดี๋ยวนี้
มันคือว่าจังไดฝันว่าจังไดเนาะบ่เป็นตาเป็นเลขหรอก
ฮะ
บ่เป็นตาเป็นเลข
ก็ญ้อนว่าบ่เป็นตาเป็นเลขนี่ล่ะมันออกอยู่นี่ก็ได้
บ่บ่
น้ำสางเป็นซี่ปลากัดสองตัว
เออปลา
เออ
ปลาสองตัวเฮาว่าปลาขาวดินดัดๆๆ
เอ อน้ำสางมันเป็นน้ำสางสี่เหลี่ยมเฮาเว้าน่ะแม่นบ่
ปลา เออตีแป้นเฮ็ดนั่นน่ะ
โอ
อื้ม
ยเนาะ
มันไปตีแปด
ขยาย
สองพุ่นนั่นนี่แปดหนึ่งพุ่น
ไปตีแฟนสอง
เออตีแปดสอง
น้ำสางเป็นสี่เนาะ
ปลา
อืม
ปลากัดสองตัวลงไปเอา
กัดสอง บัดมื้อเฮามาตามเลขอันนี้มันยังฝันว่าเอาปลากัดมาขังไว้
ว่าซั่น
เออมื้อแรกฝัน
อีกสองตัว
เห็นบ่
ว่าไปเอาปลาขาวอยู่ในสาง
ฝันน่ะมันมาตรงกันกับเลขปู่ขาวพอดีเป๊ะเลยโอ้ยเป็นตาหมุมใส่แต่ที่เว้าแล้วก็ได้เนาะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> เอ้าก็บ่คิดว่าเนาะคิดว่าแต่
โอ้ยเนาะ
แปดสองแปดสองอยู่
เป็นตาอุกตาอังบ่หมู่เฮาก็ได้
ว่าปลาแปดเนาะ
เป็นตาได้เงินแต่ดิ
เออว่าปลาสิเป็นแปดมันบ่แม่นเด้
อืมยังว่าคันตาค้ำฝันนี่มัน มันถูกโลดเดี๋ยวนี้เลขแต่ว่าเฮาสิตีจังได
นั่นล่ะมันตีบ่ถูก
ผู้ฝันก็ตีเลขบ่เป็นบาดนี้
แม่น
เออ
ผู้มาทายก็ตีเลขบ่เป็นนี่บัดนี้นี่
ให้คุณพ่อคุณแม่ตีซอยกันแหล้ว
จักสิเฮ็ดจังได
จักแหล้วก็ว่าตีเลขเก่งเนาะ
โอ้ยก็ตีมันตีเก่งอยู่มันลัทธิไผมันเนาะ
บ่ควบควบฝันติ
เออความฝันน่ะมันลัทธิไผมันจังผมเนี่ยคันปางเนี่ยผมก็สิตีเป็นเจ็ดไปจังซั่นดิ
ปลามีเจ็ด
อืม
จังซี่นะ ปลา ปลาบ่มีเกล็ดก็ตีเป็นแปดไปจังซี่นะ
อันนี้ อ๋อก็ว่า แปดสองก็แล้วเนาะของป่าเนาะป่าก็แปดเนาะ
อืมก็ยังว่าน้ำสางหั่นเด้สี่น่ะปลาสองโตหั่นเด้
เออ เออน้ำตาล เอาน้ำตาลเก่าแค่ไม่แป้นเฮ็ดมันน่ะเฮ็ดที่แก่มันน่ะ
อา อืมนั่นเห็นบ่มันเข้าคักปานหยังนี่สิว่าจั่งใดอีกซั่นนะเอาคิดเถาะฝันมื้อคืนนี่น่ะ
บ่มีฝันก็บ่เป็นเป็นเลขฝันจังได๋ฝันไปจังไดมาลำมาลอยไป
เดี๋ยวตีเอา ให้ เอฟ ซีตีเอา
บ่อันนั้นล่ะบ่บ่ตีล่ะบ่นั่นดอก
ฮะ มาลำมาลอย
อืมฝันบ่นั่น
มาลุยซุยหุ่มบ่
<laughs> กัดอันนั้นก่อน
บ่ทันว่าเนาะ
อือ
โอ้ยเกียบมันได้เลขเนาะนี่
รอเบิ่งมื้ออื่นละวันพระเนาะ
เดี๋ยวมันสูสีออกแดงเอ้าก็บ่เป็นหยังมื้ออื่น มื้ออื่นวันพระ
ค่ะแม่น
พระนี่ต้องพระใหญ่ดิมันบ่ เว้าเพิ่นเลขปู่ขาวน่ะ
เออ
หรือพระน้อยเราก็ปล่อยอยู่
บ่ ท่านนอกก็ไปไปคันพวกนี้ไป
บ่อันฝันเนี่ยนะฝันพ่อค่ำเนี่ยนะ
คันพวกนี้ไปก็เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่า
บ่ ไปบ่ซั่นเฮามื้ออื่น
ไปอยู่บ่
ไปก็ได้
ไปให้ดีตัวต่องวดเนาะอืม
ไปบ่อยากได้เดี๋ยวนี้อยากได้เลขมาเสี่ยงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แม่น
<laughs> ก็ไปแล้ว
เออแต่แต่ว่าโดยส่วนมากเพิ่นเคยให้แม่นพระใหญ่หรือพระน้อยมัน
ก็แล้วแต่
นะกลัว
อื
มัน
ม
บางมื้อก็ไปวันพระใหญ่บางส่วนมากวันพระใหญ่น่ะว่าไป
บ่
อืม
เที่ยวนี้ลองไปวันพระน้อยลองเบิ่ง
หามันตรง
เออตะกี้เคยไปตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดบัดนี้ลองไปเจ้าคณะตำบลเบิ่ง พระน้อย
อืม
อือ เนาะ
ไปก็ไปตัว
เอาเอาคันว่าบ่ฝันก็คือว่าฝันมื้ออื่นเฮาสิไปไปยามใดล่ะทีนี้กินข้าวง่ายแล้วพู้นล่ะค่อยไป
เออจะได้ไป
หรือสิไปกินข้าวนำเลาพู้นสิยาก
บ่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 
เลาฆ่าไก่สู่ต้มอีกยากอีกเดะ
<laughs> ทอดบ่ได้กิน
แม่สาหลายอยู่
บ่
<coughs> ไปก็ส่ำนี้ก็กลับขึ้นมาก็ได้เฮาไปน่ะบ่ไปหยังเด้
เนาะ ไปสาม
เออไปถาม
ไป
โมง
ไป
ด่วนๆดอกปู่ว่าซั่นไปเล่นซื่อดอกว่าซั่น
คุย อืม
ตกลงสิไปอยู่บ่
ไป
ไปไปก็ไปเขาสิออกมารับดอก
ที่ต้มหอยจิ้มให้เรา
เดี๋ยวส่งลูกมื้ออื่น
โอ้สิกิ้มหยังเพิ่นก็สิกิ้มกินเองตัวเราก็ต้มไปซื่อๆฮะ
บ่ล่ะ บ่เอาหน่วยมันไป
กับปีกับ
หอยเชอรี่แหม
โอ้เพิ่นคาร่ำ
บ่คารำดอกไปก็บ่
เมียเราน่ะเฮ็ด
เมียก็ เฒ่าๆอยู่หั่นเฮ็ดยาก
โอ้เลาอายุหลายเลาลุกยากย่างยากเนาะ อืมเอ้า ป่านนี้ก็มันมื้ออื่นก็ค่อยว่ากันเนาะแต่ว่ามื้ออื่นนี่ไปเราเฮ็ดแท้เลขเราเฮ็ดหยังเลขขันน้ำมนต์บ่คือจั่งใด
ว่า ขันน้ำมนต์หาลางเที่ยเราก็เขียนให้โลด
เขียนให้โลดโอ้คันหาเราเฮ็ดแล้วน่ะเราเห็นเลขแล้วเราก็
ลางเที่ยเราก็สิฝัน
ฝัน
น้อยก็เรียนไปแล้ว
อืม ฝันเราก็จะเว้าสู่ฟัง
อืม บ่
ไปจั่งซี้
โอ้
แต่ว่าคันเขาหมู่นี้ไปเราบ่ใครเฮ็ดดอกกันฝันน่ะคันเขาแม่ไอ้เดือนไปเราเฮ็ดอยู่
บ่
มื้อมื้อสิบห้าไปเราสิจุดเทียนจุดหยังเฮ็ดโลด
ฝัน โอ้คันคันสมมุติว่าไปมื้ออื่นนี่ก็แต่ว่าก็สิได้อยู่ดอกตัวเลขแม่นบ่
อืม
เนาะ
เออมื้อมื้อมื้อนั้นก็เถียงกับเราอยู่ดิ
อา
เราว่าเลขแปด
เออ
อุ้ยแปดไกลเลขสองตัว
เออ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าอันนี้
เออ
ส่งสิให้ก็
เออ
ก็เลยย่างหนี
เออ <chuckles>
<laughs> โอ้เลขสี่ตัวว่าซั่น
เออ
เลขแปดจังได๋เนาะว่าซั่นเขา
เออๆ
เขาเขียนจั่งซี้เนาะเขียน เขียนมาจั่งซี้ไปจั่งซี้
โอ้เดี๋ยวมื้ออื่นก็รู้ดอกให้ให้ให้เลา
เราว่าเลขแปดอุ้ยแปดจังได๋เนาะว่าซั่น
ให้เลาเฮ็ด เดี๋ยวนี้รู้แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รู้แล้วซุมบักนั่นบักนี่สิมาหากูอีกแล้วเนาะมื้ออื่นสิว่า
โอ้ยรู้จักรู้จักคือเก่า
อารู้จักปานหยัง
แต่มาหาต้นไม้บ้านเก่าก็ยังเราก็ยังรู้จัก
อา หลับตาลงรู้จักโลดดิมาโพดโพแท้คน
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิโทรมาว่านั่งนำกัน
อืม
โทรมาอีหลี
เอ
<laughs> เจ้า
อ
พวกผีบ้าจนไม่กูคือเก่าเดี๋ยวว่าซั่น
เออ
ตายยากแต่นำคนอยู่ว่าซั่น
เออ
เว้าซื่อๆดอกว่า
เออเราเป็นคนเว้าจั่งซั้นเราก็เป็นปากจั่งซั้นซื่อๆที่จริงก็จิตใจเราก็ดีล่ะ
เออ
เว้าเว้าดีบ่เป็น
อืม
ด่าอย่างเดียว
เว้าลวงๆปดๆเปียดๆไปเดะเดี๋ยวนี้
อืม <laughs>
บัดนี้ลิ้นแล้ว
อืมเอามื้ออื่นก็ค่อยถ้าฟังว่าคำเว้าคำจาของปู่ขาวน่ะสิเป็นจั่งใดเออพ่อพี่น้องได้ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาก็อย่าถืออย่าสาเราเป็นคนเว้าจั่งซั้นแต่ละคนเว้าบ่คือกันลางคนเว้าม่วนลางคนเว้าบ่ม่วนแต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งจิตใจคนอ่าจิตใจดีจนอ่านั่นพู้นล่ะจนกล้าให้เลขให้เบอร์จนกล้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยคนพู้นล่ะ
โอ้ยเราก็
อืม ซ่าซ่าคำเว้าคนบ่ได้เดะคำเว้าเนาะ
ตัวคนฉลาดเนาะ โอ้ยได้แล้ว